ทดสอบ แครอท กับกระต่าย กระต่ายชอบกินแครอทไหม มาดูกันนะครับ อึ๊บ ดม ดม <laughs> เอาเมินอีก เอากินใบเหรอ ในการ์ตูนกินหัวนะ <laughs> โอเคครับ